เราต่อเป็นนี้ขอเชิญท่านทั้งหลายเรียนตัวทั้งสมาธิสมาธิเป็นกิริยาของจิตเรานั่งกำหนดจิตบริกรรมภาวนาหรือพิจรารณาอะไรดูเรียกว่าทำสมาธิในท่านั่งเมื่อเราทำสมาธิในท่านั่งแบบไหน เดินจงกรมก็เอาอารมณ์แบบเดียวกันเยนกำหนดจิตก็เอาอารมณ์แบบเดียวกันนอนเสีหาใสาย,ยากก็ใช้อารมณ์แบบเดียวกันไม่ต่อเปลีย <c oughs> นการแนะนำวิธีการทํำสมาธิเราก็ฝูกกันมามากแต่เพียงขอเตือนว่าขอให้ทุกท่าน ทรงมีปัจจัยความจริงใจและพุทธจงใจให้ได้ถึงนั้นแล้วมีความื่อตรงต่อตัวเองในขณะที่เราตั้งใจทำตั้งใจปฏิบัติสูให้ทำได้ความจริงใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าคุณเจ้าทั้งหลายการปฏิบัติเป็นหน้าที่ของเราโดยตรงอยติโจมทั้งหลายมีปัทธา นำปัจจัยสี่มาบูชาคุณของเราก็เห็นเราเป็นผู้ปฏิบัติบุรุษปฏิบัติตรงเอเป็นเช่นนั้นขอให้ทุกขนตั้งตรงสั้งใจตละดตลอให้มันมันตรงต่อทำมันตลอที่ไร่างใจทำจริงเชียงอย่างเดียว เลยจะทำบ้าทำสมาธิแบบไหนจึงจะรู้ทำเห็นทำรล้จิตส่บได้ง่ายคำตอบก็คือว่าทำบ่อยๆทำมากๆทำติดต่อกันเอาเวลาทำสมาธิมากๆพอเราทำสมาธิจริงแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงแต่เวลาคุยกันเล่นสี่ห้าชั่วโมงมันก็ไม่คุ้ม าฉะนั้นทุกลมหายใจเราจะต้องกำหนดสิตปัณฑิติที่เจรณาตัวเองอยู่ตลอดเวลาพยายามอจะส่งจิตออกไปข้างนอกข้างนอกมันมีทุกสิ่งทุกอย่างทั้งที่ชอบใจและไม่ชอบใจเมื่อเรามองเข้ามาดูข้างในเราก็จะเห็นสิ่งที่ชอบใจและไม่ชอบใจอยู่ในตัวของเรา เราตั้งอยู่กำหนดจิตตูวกายของเราอยู่เราจะรู้เราจะเห็นสุขเวทนาทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นในจิตเมื่อจิตของเราไปเึดอดีตสัญญามาพ้น,นมาคิดนนกถึงเรื่องโน้ตเรื่องนี้เราก็รู้ว่าสัญญาในอดีตมาลบควนเราเมือ่อจิตของเราไม่อยู่กับบริกธรรมภาวนาหรืออารมณ์ที่กำหนดที่าจรณาอยู่ เราก็จะรู้ว่าจิตของเราไม่เอาไหนมีวพอเราเอาใจใส่ตัวเองมองเข้ามาข้างในใจตัวเองเราจะรู้เราจะเห็นความจริงของเราเองเื้าทออ่านพอทรงตั้งตัวเป็นอัตตะสัมมาปฏิทิคือการตัตร้งตนไว้ทอบแต่เราเป็นพระเป็นสงศ์ทรงกระแสจิตออกไปข้างนอก เเป็นการตั้งตนไว้ไม่พอผู้ที่ตั้งตนไว้พอจะต้องกำหนดรู้จิตของตนเองอยู่ทุกขณะเมื่อเราเอาจิตเอาใจมาเอาใจใส่จิตใจตัวเองภายในกายของตัวเองมันจะทำให้สังสารวัตรของเรานี่สั้นเขา้าแต่ถ้าเรามองออกไปข้างนอกจะรู้สิ่งภายนอกสังสารวัตรของเรามันจะยืดยาวไป ้็สิ่งภายนอกอารมณ์ภายนอกมันทำให้เราติดในพอเราติดความติดนี้เป็นกิเลสเป็นอุปาทานทุกข์ท้งหลายพาติดสีทุกขาแม่ความเกิดเป็นทุกข์พลาสิทุกขาแม่ความแก่เป็นทุกข์มลน้ำสีทุกขังแม่ความตายเป็นทุกข์ภาวะโดยย่ออุปาทาน,าานขันธ์คนอความยึดมั่น ในโลกเวทนาสัญญาสังขานหินญายเป็นโอกอย่างยิ่งพาลา,าเวกันจับขันธาขันทั้งห้าเป็นพาละอันหลักเนอร์พาลานิเศปนังสุขขังใจสมาปล่อยวางเป็นจากขันคือขันพาเป็นทุขเป็นความสุขอย่างยิ่งดังนั้นการปฏิบัติธรรมนี้ สำคัญโดยที่การทั่นจิตให้มีสิ่งรู้ปันสติให้มีสิ่งระลึกเรามีวิธีการที่จะพึงปฏิบัติในข้านาด้วยปริกรรมภาวนาเมื่อปริกรรมภาวนาพูดโธไปบางทีจิตของเราเป็นนลกกอย่างอื่นถ้ามันคุมไม่อยู่ปล่อยให้มันคิดไปทำสติตามร,รู้ความคิดคน,นั่นไปอย่างที่เคยให้คำแนะนำ การภาวนาพู้โทก็ทำจิตให้มีสิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึกการทำสติกำหนดตามความคิดที่มันคิดลุงขึ้นมาเองก็เป็นการทำสติให้มีสิ่งรู้ทำจิตให้มีสิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึกโดยธรรมชาติของจิตถ้ามีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึกเราตั้งใจสดต่อดูที่จิตของเรา เราจะได้พลังงานทางจตคสามปชัญญะในที่สุดจิตของเราจะมีความมั่นคงสงบเข้าแน่ลงเป็นสมาธิสาม,มารถจิตกับตัวให้เป็นปกติอยู่ในท่ามกลางแห่งอารมณ์ทั้งหลายเมื่อจิตของเรามีความเป็นปกติอยู่ในท่ามกลางแห่งอารมณ์ทั้งหลายอารมณ์อะไรเกิดขึ้นมาจิตตัดแต่ว่ารู้รู้แล้วก็ปล่อยวางไปนั่นคือตัวปกติของจิต เมื่อจิตไม่มีความยินดีไม่มีความยินร้ายกลายเป็นจิตปกติปกติตัวนี้คือตัวศีลศีลเกิดขึ้นในจิตของเราในเมื่อจิตมีความเป็นปกติสตินิยความจิดต่อรู้อยู่ที่จิตอะไรเกิดขึ้นระดับไปรู้ตลอดกาลแล้วเรามีความตั้งใจมั่นตดต่อรู้ดูเราก็มีสัจจะความจริงใจ เมื่อมีสัสจจการจิงใจใกล้ที่จะดูกิเลสและอารมณ์ภายในจิตอยู่ตลอดเวลาเป็นการเงี่ยหูฟังสั้งใจดูดูอารมณ์ในกิเลสซึ่งเกิดขึ้นในจิตของเรากลายเป็นสุตะเมื่อจิตของเรามีสุตตะระดับลรบฟังอยู่ในตัวของเราเองจดจ้องอยู่ในตัวของเราเองสติสัมะชันญะเองมีปรญญารู้รอบ โลว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรดีอะไรตัวเม่อโล่แจ้งเห็นจริงจุดมาแล้วจิตของเราสามารถที่จะเกิดสหาตัดพระธรรมขึ้นมาคือการละแต่ดล่อยวางเมื่อเกิดในการละแต่ดลอยวางจิตให้จิตอยู่นในจิงใดนั่นคือิมุติความหลุดพ้นจากกิเลสและอารมณ์ความบาที่มุดความหลุดพ้นในจัตวาจิตจุดทิดจุดไม่ทิ่ง หนึ่งยังไม่รู้ไม่ชื่ออะไรจิตยังมีความคิดความอ่านตาหูสมอกเลิมกายใจยังสัมผัสรู้อารมณ์จะตลอดเวลาแต่เมื่อจิตมีพลังงานเข้มแข็งโดยสติคอยระแวดระวังอยู่ความยินดีปินร้ายไม่เกิดขึ้นเมื่อความยินดียินร้ายไม่เกิดขึ้นจิตก็พ้นจากที่เลย เมื่อจิตพ้นจากทิเลอสบายไหมไม่วุ่นี่วุ่นวายใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความเป็นปกติจิตอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าความวุ่นวายอาจจะมีขึ้นมาบังสติสัมปชัญญะจะรู้เท่าทันเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลาแต่ตในนั้นจงเพ่งเล็งเข้ามาที่จิตของเราดูที่จิตของเราอย่างเดียวเท่านั้นเกิดฝนอบรมจิตให้มีสมถภาพดีมีความมั่นคง มีศีลมีสัจจะมีตุตตนามีปัญญาเหมือคุณธรรมลังที่กล่าวปลอมอยู่ในจิตสีละคือความปกติของจิตเที่เป็นปกติยอดมีความตัดจริงเหมื่อมีการตัดจริงก็ยอมมีการเอาใจใส่ดูดูสิ่งที่เกิดจากดูจกจิต ในเมื่อเป็นเช่นนั้นสีเลนะสุขสิยันติในหนัอใจเป็นปกติเป็นสิทางดำเนินของจิตก็เป็นไปมนว่าสมาธิเกิดขึ้นก็เป็นสัมมาสมาธิปัญญาเกิดขึ้นก็เป็นสัมมา,าทิฏสินี่คือสีจิตที่จะเป็นเป็นไปในเมื่อเราปฏิบัติเข้าไปส่วนละเอียดของจิตแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไประแวงสงสัย ธรรมะวิยันนี้จะไม่เสือ่อมสูญสำหรับผู้ที่เอาจริงเอาจํางเพราะเป็นเช่นนั้นถ้าเรามีความเอาจริงเอาจังสุดผลอบรมสติสัมปัญญะอยู่ตลอดเจลาสติสัมโพธังโคสติเป็นองค์แห่งการตัดโลย่อมเกิดขึ้นในเมื่อมีสติต่อรู้ดูที่จิตธรรมะวิจยะดูสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตเกิดกับสุภายในจิต เมื่อเป็นจนนั่นสมาธิความเกิดขึ้นเมื่อสมาธิความมั่นคงของจิตไม่หวั่นไหวอุเบกขาสมโพชตรงก็บางเกิดขสุดคุณธรรมมันจะบางเกิดขึ้นอย่างนี้ก็จะนั่นต่อน,นี่ใจทรงตั้งใจทำควาสมสงบจำหนาจิตบริกรรมภาวนาหราือเิ้งคิดเจรณาสิตจิตของเราเท่านั้นเอาจิตมาไว้ในจิตดูอยุ่ภายในจิตของเรา กระแสแห่งสังสารรัันมันจะั้นเขาถ้าส่งออกไปขางนอโลกเขาเป็นอย่างนั้นโลกก็เป็นอย่างนี้ไปใส่ป้าอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่รู้ความจิตก็ความดีความชั่วมันเกิดที่จิตกุศสนกุศลนเกิดที่จิตปุนบาเกิดที่จิตเราอบรมจิตให้มีตัวปกติคือสีนอมีิตเป็นปกติแล้วจิตของเราก็มีความสุขสบายมั่นคงแจ่มใส เรามีศีลเป็นปุเรกาถ้ะมีศีลบริสุทธิ์คนทรมอื่นๆมันก็เป็นผลปล่อยได้บังเกิดขึ้นมาเองเมื่อศีลของเรายังไม่บริสุทธิ์คนทรมันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าการปรับพื้นฐานที่รองรับคุณรรมนั่นมันยังไม่เรร้อเมื่อเราทำศีลของเราให้บริสุทธิ์กายวาจาของเราบริสุทธิ์จิตของเราเป็นปกติไม่เกิดเกิเพราะเราไม่ทำวามผิด แล้วจิตของเราก็เป็นปกติเราจะสามารถรู้ทำเห็นทำได้ด้วยอำนาจแ่งสีลอันบริสุทธิ์นั้นเราจะนั้นสีเลนะุกติยันติโผจะถึงสุขติกอพระสีสีเลนะโพก็สำปราภาโูติป้อมโดยโปกัิก็เออก็พระสีโปกั์หมายถึงคุณธรทริงีิมีดูภายในอริยรัพอย่างไร สีเดนะในผู้จริงยันติจะถึงพระได้พ่านถึงความดับกิเลสทั้งหลายก็คลอดสีแตสมาสีลังวิโสตเยดังนั้นพึงสำลักสำลักสีของตนเองให้บริสุทธิ์ด้วยประการละกิีต่อเนี่อ จะสงบหรือไม่สงบก็ตามเมื่อเราตั้งใจกำหนดทำปฏิดูที่จิตของเราการดูจิตเป็นการเท่งการเท่งคือการเกี่ยวกับสุขขัดเท่งในเมื่อเท่งที่จิตก็รู้อยู่ที่จิต การรู้เรียกว่าจาเป็นเป็นการรู้เป็นญาณหรืเป็นทานที่เราแต่งเอาเมาื่อจิตดหบลงไปเป็นสมาธิมีทติดมีความสุขรู้อยูใ่ในสิ่งสิ่งเดียวอันนั้นเป็นทานซึ่เกิดจากสมาธิ การภาวนา,ยา,ยานอย่าอยากเห็นโน่นเห็นนี่ให้เห็นหัวใจของตัวเองเวลานี้เราคิดอะไรอยู่เรารู้อะไรอยูู่้จะได้ปัจจุบันนี่ให้มากมากถ้าภาวนาแล้วจิตต่งออกไป้างหลอกเห็นเทวดาแต่งสวยมากหมาแต่งตัวสวยๆ ก็อยากไปเป็นเทวดาได้เกิดกิเลสไปเห็นพระอินทร์องเขียวๆอยากเป็นพระอินทร์ก็เป็นกิเลสไปเห็นวิบานของเทวดาสูงสติท่านเลยร้อยท่านพันท่านอยากได้วิบานก็เป็นกิเลเพราะฉะนั้นดูจิตใจของเรารู้เห็นจิตใจของเรา เมื่อเรากำหนดทำเจติรู่ลงเจิตของเราอย่างเดียวเมื่อจิตยังรู้อยู่ที่กายมีอะไรเกิดขึ้นที่กายจิตรู้หมดกำหนดลงเดี๋ยวนี้ก็รู้เดี๋ยวนี้ลู่กับกายกำลังนั่งอยู่แตนั่งไปนานๆมันปวดแย้งปวดขาเห็นเวทนาแล้วมาก จะนั่งไปนั่งมากายเบาจิตเบาใจยสงบจิตสงบเถอสุขเวทนาหนานเห็นสุขเวทนาอยู่นี้จะกำลังโตเตรความจ็ของตัวเองพอเห็นจิตแล้วเจ็บทำไมทำง่วงงุ่น ง่วงเหาหานอนมันเกิดขึ้นเห็นทมแล้วมันเห็นนิพพานเกิดความต้งการลำกัรต่เห็นนิวรอนนิพพอนห้ากามาฉันทะใจมันไปหาความตกความสบายมันไปเจ็บความสบายแล้วมันไม่อยากทำงานมัอยากยสบายสบายนั่นกามมาฉันทะ ทีนี้ถ้าบางคับให้มันเกิดทำงานมันก็เกิดความพุ่งการลำคาญรองผลสุดท้ายมันไม่ทำมันตัดมันหยุดทำการหยุดทำนั่นพยาฟาพระือความพยาบาทการตัดรอนเกิดค,ความ,มิดคหงงานเดี๋ยวอ็ง่วงนอน เมา ok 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 ang, h, e alone, an, uh, ่อเมาเมื่อนอนเราก็จะความลังเลสงสัยสงสัยว่าอย่างไรสงสัยว่าจะนั่งสมาธิหรือจะนอนดีหนอะอีกคือความลังเลสงสัยสงสัยในตัวเองก็ขาดความแน่ขาดตามขาดสติความจริงใจแต่ความจริงใจไม่มีแค้นกิเลสมันก็ เิกภาวนานอนดีกว่าคือตัวอุตจาระปุจาะความรังเลยตรงตัวที่ขี่ขาม่เกิดสุนตามมาฉันทะตามใสในความตกมาสุนพยญาปาทะความคิดที่ไม่อยากทำไม่อยากปฏิบัติ เกิดความไม่อยากก็เกิดความพวงกันลำพานไปพอเสร็จแล้วเกิดความห่วงนอนขึ้นมาสงสัยขึ้นมาแล้วกบบเอาดีหรือไม่ดีตัวปยาพาท่าก็ตัดรอนตัดปุ๊บนอนดีกว่าเห็นโผล่กิเลสเราไหมตัวอะไรใครนักษาจากจนเทวดาเจวดาให้หวยให้เตยด้วยหรือ ถ่ายเย็นแล้วหรือเขียนเบอร์ตัวบลเลอมาให้ซื้อผูกผมพออยากจะเห็นหน่อยเขีนจิตเห็นใจของเราหนิเข็นสุขเข็นทุกข์ในใจของเรานี่ไปหาดูอะไรเรื่องของคนอื่นไปเห็นเทวดาไปติดสมบัติเทวดาใไปฟันไปอยากเป็นเทวดาสังสารวัตรันประยุทธ์ยาวต่อไปอีกเทวดามีอายุเดินตั้ง ลอยตีเมืองม์นติเท่ากับวันหนึ่งของเชวบาอุ้ิมันทุกเท่าไหร่อายุจริงอยากเป็นชอบพร้มพร้อมก็ยิ่งอายุเยืนจะยิ่งกว่านั้นถ้าใครเกิดเป็นมดเป็นแมงดีที่สุดอายุมันสั้นเจ็ดวันตายถ้าว่าท่านว่า ขาดตัดตัวหนึ่งไปเกิดเป็นขาดพ้าร้อยขาดหึงเกิดเป็นขาดตัวน้นน้อยอายุสั้นๆมันจะดุพ้นตามพ้นเงินได้เลยใครอายุเกินเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องวตกตกตั้งยากลำบาก <c oughs> เวลาเรามีตัวมีกายอยู่มันปุ๊บแล้วตกมันเกิดที่ได้ ค่าฮะาจิตเนี่มันออกจากกายไม่ล้้ไปรลอยอยู่บนเมฆบนฟ้ามันไม่มีตัวไม่มีตนความคิดความอ่านมันก็ไม่มีนี่ต่ความนิ่งเทีสวสว่างสบายบางทีม,มันแ่รัตสมิ่งกสร้างมัคุมโรก,กคคโรไปหมดที่ต่อสังคมโรกไปหมดตอนนี้ระวางให้ดีใจจิตมันโดยคุมโรกไปหมดแล้ว ถ้ามัน,นไปหลงผิดตองเห็นความสว,ว่างสวัยเปตะโพขึ้นมาไปกำหนดเตะโพกสิทความสว,ว่างสวัยรวมตัวกองไฟกองไฟมันลุกไหม้โลกอยู่พอมันลุกไหม้โลกอยู่ไหม้ไปไหม้มาเดี๋ยวโลกมันจะระเบิดปุ๊บหลงปอดสุบุญจินาวางโสเส่งกสิทธิ์เส่งไปเส่งมาเอา มองเห็นโลกลอยเดินลูกเป็นไฟพอโลกเป็นไฟขึ้นมาจะพักในโลกกับโลกแตกระเบิดตูมขึ้นมาจะใอ่อนตกใจเข้าใจว่าโลกแตกจริงๆก็ดรอปล,ลงจากกุฏิเ่งไปเรื่นอนตนนี้พอเข้าผ่านลับเอา้ายังไม่ตายเหรอทำไมจะตายมาดีวินนเลยโลกแตก ไปเรียกอาจารย์พรีิชยัยของท่านอาจารย์อาจารย์เอ้ามาเรียกทำไมล่ะจังค่ำกลางคืนเฮ้ยยังไม่ตายเลยจะตายยังไงไม่ได้กินหรือโลกแตกนี่เพราะนั่นใจจะเท,ทลิแข่งกระสินแข่งจิตแข่งใจโัเองมหาสมเปิลตของลงพอ,นนอจจนนนเนี่ยอาจารย์บุญนี่ก็่อไแรก กานจะหัดแข่งกระเจินวะหรือเถ่งกระเจินโยนบาตรยจได้ไม่ยอมเชื่อที่นี่มหาสมเป็นกาเรียนสามประโยคนอก็ไปแข่งกระเจินที่แลกเแข่งเทียนดวงเล็กๆเริ่มพวกก่อนที่เราซ่อมจนเอาเทียนพอกะเทียนล้วตะเทียนก้าพพยุกพอการตะเียนก้าพะยุกตแผ่นมันดวงอาจิตยล พอจะกลินเข้าวมันล่างลงดวงอาทิตย์ทีนี้เสร็จแล้วจิตมันได้อุปกาหาเนืม็ดมันก็รู้ตัวว่าปลาอาทิตย์อยู่ในสายตาหลับตาก็เห็นลรมตาก็เห็นแล้วกเข้าวเพชรดวงประเสริฐพอพระอาทิตย์โผลตเรินเข้าวประหาดวงอาทิตย์เดินอยู่ไไนั่นแหละพอพระอาทิตย์ขึ้นมาตรงสีสังแงนแหวนหน้าดูงพอพระอาทิตย์ค่อยลงไปเอ้าสิ่งต่างพระอาทิตย์เส กล่กลับไปกลับมากลับไปหรืเข้าวหน้าไม่กิดลงผนสุดท้ทายเจ็ดวันตายเพราะฉะนั้นจะอยากมีเล็ดหลายอาจารย์ส <c oughs> ิงห์ท่านก็มีเล็ดอาจารย์สิงห์มีเล็ดยังไงผ่านร่นงงรนนงางศาลาไวใ้ให้เรานั่งภาวนาเลดอะไรบนยาเล็ด อาจารย์สิงไม่มีฤทธิ์ใครจะมาสร้างศพลาให้ท่านอาจารย์สิงมีฤทธิ์สร้างโบสถ์อาจารย์สิงไม่มีฤทธิ์ใครจะมาสร้างโบสถ์ให้หลวงพ,อพ่อถูกคนเข้าถามหลวงพ่อพาเวลามานานแล้วแสดงฤทธิไไ์ได้ไหมได้แสดงให้ดูได้ไหมได้เอ้าลองแสดงสิก็แสดงแล้ว อาไมยันแดงว่าพระทำไมโกหกใจท่านไม่ได้โกหกจะมากล่าวตู่ท่านน่าจะตกตะลุกใจปฏิรูงเลสิท่านอยู่เ่ยราคามันรากกว่ามีคนเข้ามาสร้างให้ท่านมีบุญเขาจึงมาสร้างให้นี่คือบุญญาลิกเลสตามความเข้าใจของคุณมาช่วยหรืออะไรคุณไรแจฉะนั้นอย่าไป อย่าไปแสวงหากั้งแต่ฤทธิ์ไหเอาฤทธิ์ในจิตในใจอิจฉาฤทธิ์ในจิตเนี่ยร่างตัวปกติให้มันเกิดขึ้นในจิตในบอตัวปกติเกิดขึ้นในจิตเนี่ยมันเป็นตัวศีลจิตมีศีลเป็นค,ความเป็นปกติจิตมีศีลเป็นภูลิจาริบฤทธิ์ศีลศีลบริสุทธิ์จิตมันจะก้าวหน้าไปทางไหน ก็มีจีตเป็นผู้กำหนดจิตสงบลงไปเป็นสามาธิก็เกิดสัมมาสามาธิจิตโดยความคิดอ่านจิตปัญญาก็เกิดสัมมาทิฏฐิในเมาตัวปกติไม่มันเด่นในตลอดเวลาจิตมันก็ต้องมองหาทางที่จะไปเพื่อทางดำเนินไปสู่ความหมดกิเลสและความพพ้นทุกข์นเนื้อสีดีระคับประคางจิตให้ดำเนินไปดีขึ้น แบาเจี๊ยบเดินไปเรียนมาส่งสุขะโต้สีเรนะสุขะจริงยันติทางเดินของจิต้มันไปสูกทังเป็นสีเรนะพอพรสัมประทางสีมันก็เป็นตั๊อริยยันติสีระทานังศรัทธาทานังวิริยะทานังสีเป็นตั๊บศรัทธาก็เป็นตั๊ ความภาบความเปียนก็เป็นทรัพย์สติสัมปชัญญะปัญญาก็เป็นทรัพย์นี่มันพร้อมหนุนเปโปกเปทรัพย์เพราะมีสีทีคนมีพพานาแล้วเสียสติสตะดังเป็นบาปเป็นบอไปเพราะสีไม่บริสุทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บาทั้งหลายนี่สีไม่บริสุทธิ์ภาวนาเป็นบาปทุกคนเพราะสีนี่มันป็นเพื่อประก,กันความปลอดภัย ในทั้งกมมีศีลห้ามีศีนเป็นเครื่องประกันความปลอดภัยพระก็มีศีนห้าศีนสองรายยี่สิบเจ็ดศีนเจศีนแปดก็มาก็อศีนตัวเดียวกันนั่นแหละถ้าใครทำศีนให้บริสุทธิ์ศีนก็เป็นเครื่องประกันความปลอดภัยคนผู้ศีลมันเดือดร้อนตลอดเวลาทำไมตัวปกติในใจนี่มันไม่มี ถ้าคนสิ่งดีพระสิ่งดีมันจะที่แต่หัวใจของตัวเองมันจะดูแต่หัวใจตอลอดเวลาใจเรามันดำหรือมันขาวถ้ามันขาวก็หาทางสนับสนุนส่งเสริมมันมันขาวสะอาดชิ้นส่นถ้ามันดำก็หาสบู่มาก็สบู่ก็เจ็บก็คือคอ,อารมณ์ทำเกียตให้ในสิ่งรู้ทำสติให้ในสิ่งละเล็กแข่งต่องมองดูกันไปสิ เอาะนันการทำจริงคนมีศศลบริสุทธิ์เป็นคนจริงใหนมาเป็นคนจริงก็มีสัจจะมีสัจจะก็มีธรรมะมีธรรมะก็มีทันติมามีขทันติก็มีสาคะคือการเสียสละกิเลสและอารมณ์ พระา,า,าตันเตชุดว่าเจาตระยาติโยมทั้งหลายเอ๋ยบริจาคเงินทองรสร้างโบสถ์ทีหันสารการเปลี่ยนได้ผลหลายลเลยเหตให้เขาเอาสีเลสมาพอกหัวตวัวเองเดินหนีีเลสล้มพ่อมันอยู่ที่ศาลาบังที่ีโบสถ์เดินมาที่ศาลาเห็นศาลาลกลบเปิดสีเลสท่านที่อยู่ในปฏิหินปฏิมาฉันระเบีย,ย,ยเดเรียบร้อยเกิดสีเลสท่านที่ อจะไม่เข้าใจความใดๆเขตสอนตกคนให้สลาเงินมาสร้างวัดสร้างแล้วก็ต้องบริหารรักษาโอกมดมันต้นไม่บริหารรักษาเอา้าเพิกเฉยต่อที่อยู่ที่อาศัยของตนเองไม่เอาใจใส่ไม่รู้จักรักษาบริหารขอดเท่งให้ปุพังลงไปโดยไม่จำเป็นเป็นอาบัต นอกจากที่เดชจะมาท่วมมาโทรทุ่มทัดตัวเองแล้วยังตัโทษเราจะ,ะนั่นไกลยังไม่เก่งที่ไหนจะไปใช้ของของันดีนะักต่อมาไปตอบเพียงแล้วก็นอนปรากฏนอนอยู่ในป่าใคกจะทำสะอาดเอาผ้าอาก้านปัดไปท้อง,งก้านปีนก็สะอาดสบายดีเด็จะมาโง่มานานแนละ้ว